สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำนวนไทยวันนี้ กับกระผมนายกิรเมธแซ่เตียว
และกระผมนายธนวิทย์ตาตนัน สำนวนไทยวันนี้ขอเสนอสำนวนที่ว่าโดดร่มหมายถึงมาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นตอนที่ตำแหน่งนั้นว่างเขาก็โดดร่มมารับตำแหน่งทันที
แต่ในปัจจุบันโดดร่มมีความหมายใหม่คือหนีงานหรือหนีโรงเรียน
เรามาทบทวนสำนวนไทยวันนี้กันอีกครั้งนะครับคือสำนวนที่ว่าโดดร่มหมายถึงมาแบบไม่ทันตั้งตัว
สุดท้ายนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยโปรดใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยให้คงอยู่สืบต่อไป แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการสำนวนไทยวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ